สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันพฤหัสเด้อครับ ตลาดนัดโคกระบือ ศรีธาตุเด้อครับ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรนะครับ มาชมบรรยากาศกันเด้อครับ ฝนตกครับ จื้นครับมื้อนี้
มันแล้วแต่ผู้มักแล้วใส่ไปใส่มัน
ควายตัวนี้เป็นควายหนุ่มนะครับ อ้ายครับ ควายตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนนะครับ ลูกตัวใดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ สูงเท่าไหร่ครับอ้าย
ร้อยสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบนะครับ ต้นโตดีนะครับ ควายน้อยอยู่ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับอ้าย
ไว้หามื่นหาครับต่อรองได้ครับ
ห้าหมื่นห้านะครับ เอกสารครบได้เนาะ
แมนครับ
เบิ่งทางท้ายนะครับ อ้ายฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
เก้าเจ็ดหกสอง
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 เก้าเจ็ดหกสองนะครับ อยู่ อยู่ไสเนาะครับอ้าย
อยู่สีถาดนี่นะครับ
อ๋อ อยู่อำเภอศรีธาตุนี่นะครับ
โทรมาเลยครับ
สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับอ้ายเลาได้เด้อครับ ขอบคุณครับอ้ายครับ
ครับผม ต่อได้ครับต่อได้ก็ถือกัน
มาเบิ่งควายสาวนะครับ ควายสาว เจ้สวัสดีครับ
สองปีกว่าค่ะพ่อ
สวัสดีครับเจ้
จ้า
ควายสาวนะครับเจ้
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองปีกว่านี่แหละ
ประมาณสองปีกว่านะครับ สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามเจ็ดจ้ะ
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ไทยร้อยสี่สิบ
ท้ายร้อยสี่สิบนะครับ อัตลักษณ์ดีครับ อัตลักษณ์ครบเลยครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เปิดไว้ที่เท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไปสี่สิบเจ็ดจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ถุงเท้าขาวครับ ตัวงามดีนะครับควายตัวนี้ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
เจ็ดเก้าศูนย์ห้า
เจ็ดเก้าศูนย์ห้า อยู่ อยู่ไสเนาะครับ
อยู่หนองบัวลำภูค่ะ
อยู่หนองบัวลำภูนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ ขอบคุณครับ อัตลักษณ์ครบครับควายตัวนี้ สวัสดีครับพี่พ่อ ได้ควายมาคู่หนึ่งบ่พ่อ
เออแม่ลูก
แม่ลูกนะครับ
แม่ลูก
แม่นี่แม่ลูกแม่เนาะครับ
แม่ลูกแม่
ควายตัวนี้แม่ลูกแม่ แม่สูงเท่าใดพ่อประมาณร้อย
ร้อย ร้อยแอนสามหก
ร้อยสามสิบหกนะครับ
เออ
ลูกจักเดือนหรอพ่อ
เกิดพฤษภาพันธ์พ่อ
พฤษภา
พฤษภาเมษานี่ละ
โอ้ครับผมประมาณ สี่ห้าเดือนบ่พ่อ
มันจะได้ มันจะได้ยักสี่เดือนห้าเดือนเขาเนี่ยสังเกตว่า
ครับผม สูแม่ก็ส
กดลูกหางเขาซะ
ลูกตัวใดพ่อ
เพราะว่าลูกประกัน นี่อย่างบ่บ่บ่เบิ่มที่ตือเคียงกันครับบ่บ่
อืม ครับผม
อย่าง
เปิดไว้ที่เท่าใดเนาะพ่อ
เรียกว่าเปิดไว้หาสามเนี่ยแหละ
ห้าหมื่นสามนะครับต่อรองกันได้เนาะพ่อเนาะ
หาสาม ต่อรองได้ ต่อรองได้
ที่พ่อฝากเบอร์โทรในพ่อมีเบอร์มีเบอร์โทรป่
ฮะ มีอยู่
ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
ศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้าจากอีพ่อใดเนาะครับอีพ่อหยัง
พ่อพ่อยิน
พ่อเย็นอยู่อยู่อำเภอใดพ่อ
ยิน ยินเอา อำเภอกระนวน
อำเภอกระนวนเฮาเด้อครับ ครับผม
ตำบลหนองกรุงใหญ่
ห้าหมื่นสามนะครับแม่ลูกแม่นะครับ
แม่
ครับผมสนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับอีพ่อได้นะครับ
ต่อรองได้
ครับผมพ่อขอบคุณนะครับครับผม แม่ลูกแม่เอาไปชมเบิ่งลูกนะครับ โตเหลืองนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับอีพ่อได้นะครับ
ทายอย่างเดียวตัวนี้
สวัสดีสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับอู้นำมาไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้คือได้ผู้ผู้รอบ่นี่ครับ
รอครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับผู้ตัวนี้
โอ้สิเขาปีกว่าๆปีหน่อยๆบ่เกินปีสองเดือน
ปี ประมาณปีสองเดือนนะครับ
ครับผม ไปไป
ลูกลูกพ่อใดครับไอ้
อันพ่อบ้านบ้านครับ
ลูกพ่อบ้านๆนะครับโอ้ตต้นโตดีครับ
ครับผม ตัวดีตัวดี
หน้าเขาเปิดสีก็สวย
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบกว่าบ่
ร้อยสามสิบหน่อยๆร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบประมาณร้อยสามสิบสองสามสามเลยเนาะครับ
ประมาณนี้
เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ประกันไว้เด้อฮะ
เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
โซ่เจ็ดหาร้อยครับ
เก้าเจ็ดห้าร้อยโอ้บ่บ่แพงนะครับบ่แพงไปเบิ่งไทยครับ
ผมมันโตคนได้เกียรติตัวมนออกรอบที่เรา
ฝนตกนะครับมื้อนี้เปียกขี้ตมเนี่ย เก้าเจ็ดห้าร้อยนะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
เก้าสี่ห้าเจ็ด
เก้าสี่ห้าเจ็ดจากห้อย
ห้อยเบียร์ครับ
ห้อยเบียร์นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับไอ้
ขอบคุณครับ
ครับผมสนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับเพื่อนได้นะครับ หัวใหญ่ดีครับควายตัวนี้ ต้นโตดีครับ เก้าเจ็ดห้าร้อย สวัสดีครับไอ้
ครับผม
ได้มาจากตัวนะครับ
ได้มาหลายตัวอยู่ครับ
โอ้เอาตัวนี้ก็นะครับไอ้เนาะ
ครับ
แม่สาวมันไหว
แม่นครับ
แม่สาวฟันน้ำนมบ่ครับ
นะครับ
ฟันน้ำนมบ่ครับหรือได้แขวแล้ว
ก้อนจะได้ดีครับ น่าจะได้ประมาณครับเพราะว่านั้นควายลูกหนึ่งครับประมาณลูกหนึ่งนะครับควาย
อาจจะได้ โอ้
ครับ
แยกแยกลูกม่านบ่ครับ
น่าจะนะครับ
ครับผม สูงเท่าไหร่ครับอ้ายควายตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ อ้ายเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้สีดอกเลานะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ ต้นโตดีครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยอ้าย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
เก้าสี่แปดเจ็ดครับ
เก้าสี่แปดเจ็ดนะครับ
ครับ
สนจิตสนใจโทรมาต่อรองอ้ายแล้วได้นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ตักครับ ครับหัวตักครับ
ครับผมขอบคุณนะครับอ้ายครับผม
ครับผม
มาเบิ่งแม่ลูกนะครับ แม่ลูกตัวนี้ลูกก็ ลูกตัว เป็นลูก ตัวเมียนะครับ แม่ลูกแม่ ตัวแม่ เพิ่นต่อรองกันอยู่ครับ แม่นี่ก็สิสูงประมาณร้อยสามสิบกว่านะครับ แม่นี่สูงร้อยสามสิบกว่าสวัสดีครับอ้าย แม่ลูกเนาะครับแม่ ได้แม่ลูกมานะครับแม่ท้องบ่ครับ
ยังครับเพราะว่า
เนี่ย ลูกยังน้อยอยู่เนาะครับ
คือเพิ่นมากก็ยังบ่ทันหูจักดอก
ครับผม เป็นแม่ลูกนะครับ แม่สูงเท่าใดครับอ้าย
ร้อยสามสิบหกสามเจ็ดเลยครับ
ร้อยสามหกสามเจ็ดนะครับเป็นลูกตัวใดเนาะครับ
บัวขาว
ลูกบัวขาวนะครับลูกเป็นลูกบัวขาวต้นโตสีเหลืองขวนกระจับดีนะครับควายตัวนี้ ไอ้เปิดราคาไว้ที่เท่าใดครับ
เจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับต่อรองกันได้เนาะครับ
กันได้นิด
ต่อรองได้นะครับ อืมลูกก็โตดีครับ
ลูกที่เดือนกว่าครับ
ลูกสี่เดือนกว่าแล้วนะครับ ไอ้ฝากเบอร์โทรหน่อยครับไอ้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งหกสาม
แปดหนึ่งหกสาม
ครับห้อยเอ้ยน้ำพอง
ครับอยู่ไสเนาะครับ
น้ำพองครับขอนแก่น
น้ำพองนะครับขอนแก่น สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับไอ้เราได้นะครับ คุยกันได้ ขอบคุณนะครับอ้ายครับผม นี่ครับเบิ่งลูกเพิ่นหรอครับ ลูกสูงประมาณร้อยสิบกว่านะครับถ่ายก็ดี ถ่ายใหญ่ครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองได้นะครับ พ่อสวัสดีครับ พ่อได้ควายแม่สาวมาบ่ครับ แม่สาวฟันน้ำนมบ่ครับพ่อ ฟันน้ำนมอยู่ครับบ่ทันหล่นอยู่ ควายประมาณ จักเดือนเนาะครับสองปีไหมพ่อ ควายประมาณสองปีสูงประมาณร้อยสามสิบบวกแล้วเนาะพ่อเนาะ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับพ่อ เศร้าเจ็ดบ่ครับเปิดไว้ที่สองหมื่นเจ็ดนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาท สูงประมาณร้อยสามสิบบวก เบิ่งถ่ายเบิ่ง กล้วยแม่นะครับแม่สาวฟันน้ำนมอีพ่อมีเบอร์โทรบ่พ่อ
บ่ครับ
โอ้ครับผม อีพ่อบ่มีเบอร์โทรนะครับเบิ่งไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอ้าย
ครับผม
อันแม่ลูกนี่ ลูกแม่นะครับ
ครับผม
ลูกแม่ ลูกลูกตัวใดน้อย
ลูกฟ้าประท่านครับ
ลูกป้าประท่านนะครับแม่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดนะครับแม่ท้องไปครับโอ้แม่ยังลูกยังน้อยอยู่เนาะ
ลูกมันยังหน่อยอยู่
ลูกยังน้อยอยู่ลูกจักเดือนแล้วครับไอ้
ได้สองเดือน
ลูกประมาณสองเดือนนะครับถ่ายดีนะครับ เหลืองดี ลูกลูกที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
ประมาณลูกตัวสามเลยครับ
ลูกที่สามนะครับ อ่างดีนะครับ ตากระแต้ม หนาเขาดีครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไว้แปดสิบครับ
เปิดไว้แปดหมื่นนะครับต่อรองกันได้เนาะครับ
ครับ
แปดหมื่นบาทนะครับนี่กันลูกเพิ่นนะครับลูกสองเดือน ไอ้ฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้าห้าครับ
ครับผม
อยู่ไสเนาะครับไอ้
อยู่เขาสวนกวางนะครับ
อยู่เขาสวนกวางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับ
ขอนแก่นครับ
โอ้ขอนแก่น <laughs> ครับนี่นะครับสนใจสนใจโทรมาต่อรองกับอ้ายแล้วได้นะครับ ขอบคุณครับอ้ายครับผม